Good morning, ladies and gentlemen. My name is Narada Piwundon. I study in grade 3 at Anuban Khon Pathom School. I study in English program. Today I thank you Lord for His blessing. ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงนาราดาผิวเรืองนนท์ค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลนครปฐม อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไปแข่งขันรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตและระดับภาค จากการประกวดละครสั้นหรือ skit ข้าพเจ้าและเพื่อนๆ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของโรงเรียนอนุบาลนครปฐมเข้าร่วมการแข่งขัน Open House ละครสั้นในวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี ในรอบนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าบ่อยมาก เพราะว่าโรงเรียนที่มาแข่งขันกับข้าพเจ้า นั้นทั้งเก่งและทั้งพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนคนอังกฤษเลยนะคะ แล้วพอข้าพเจ้าอธิษฐาน พระเจ้าก็อวยพรให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ และท่านรองบอกผ่านผู้ปกครองมาถึงข้าพเจ้า ว่าคนที่ไปแข่งชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้ไปแข่งต่อนะคะ และได้เป็นตัวแทนของเขตไปแข่งขันละครภาษาอังกฤษ ในระดับภาคในวันที่ 14 สิงหาคม ที่โรงเรียนวัดในโรง ข้าพเจ้าตื่นเต้นมาก และข้าพเจ้าก็อธิษฐานว่าในวันที่ 14 นั้น ข้าพเจ้าหวังว่าข้าพเจ้าและทีมเพื่อนๆของข้าพเจ้า จะได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ พอไปถึงวันที่ 14 สิงหาคม ที่โรงเรียนวัดในโรงคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลนครปฐมไปจับฉลากว่าเราจะได้ไปแสดงในทีมที่เท่าไหร่ พอผลออกมาเราได้ไปแสดงทีมที่ 4
Good morning, everybody. We are studying in grade 3 at Anuban Nakhon Pathom School. We are proud to present the Little Ten.
Wow! Who wants to help me eat my pie? I do. I do.
Me too.
Sorry, None of you help me, so I will just eat it alone.
So, the moral of this story is, if you want something, you have to work for it.
Yes, if you want something, you have to work for it.
Yes. We hope you enjoy the show.
Thank you. พอเราแสดงเสร็จแล้วมีโรงเรียนอื่นมาแสดงต่อเรา มาภาค 2 ภาค 3 ภาค 1 ที่เขาชนะเลิศได้ที่ 1 นะคะเขาก็มาแข่งขันกับข้าพเจ้า ในโรงเรียนนั้นมีโรงเรียนราชบุรี เป็นโรงเรียนที่เก่งมาก อยู่ English Program พูดภาษาอังกฤษได้เหมือนคนอังกฤษเปี๊ยบเลยค่ะ
I understand. We all have the same problem. That is, we all have nothing to eat. That's what I want to discuss with all of you. What shall we do from now on?
ข้าพเจ้าตื่นเต้นใหญ่เลยว่าโรงเรียนราชบุรีกับโรงเรียนอนุบาลนครปฐมโรงเรียนไหนจะชนะเลิศนะคะ พอเสร็จแล้ว พอถึงงานประกาศ ข้าพเจ้าตื่นเต้นมากเลยค่ะ พอประกาศมาโรงเรียนอนุบาลนครปฐมได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ข้าพเจ้าขอหนุนใจทุกๆท่านนะคะ การทำสิ่งใดก็ตาม ถ้าพระเจ้าอวยพรและสนับสนุน งานนั้นจะพบความสำเร็จแน่นอนค่ะ อย่าลืมพึ่งพาพระเจ้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย